เป็นงึกงึกงักงักนะครับ เป็นโจโลเจเลเป็นคือจังโซโบเคงนะครับ สวัสดีครับผมนะฮะมื้อนี้ หุนหวยนะครับ <laughs> อันตั้งรีวิวตั้งแต่โดนๆนะฮะตั้งแต่ประมาณจักบ่ทันนี่ห้าโมงแลงนะครับ จนตอนนี้จนมืดค่ำนะครับไอ้โทรศัพท์มันก็แจ้งอยู่ละนะไปเบิ่งบรรยากาศนะฮะ ตัวปืนหลักๆ ตัวเป็นจะเป็นตัวปืนหนังสติ๊กที่ผมทำอยู่จะเป็นตัวนี้นะพี่มีตัวกำคอเอ่อกำคอเรียบๆนะครับ นกก็มาฮ้องอีกนะฮะเอาของตั้งไว้ก็หายนะครับ <laughs> เปลี่ยนคือจังงันหุนหวยนะครับพูดน่ะแฮงได้ฮ้องดังกว่าเก่าอีก นะว่าเดี๋ยวปิดคลิปนี้จะต้อง ต้องทักทายกันเนี่ยนะฮะกันนก <laughs> นะครับ เอากันพี่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัวไม้ประดู่นะครับ ผมมีตัวกำคอเรียบๆทรงนี้ครับคุณพี่นะครับ ถ้าคุณพี่ชอบกำคอเรียบๆก็จะเป็นตัวนี้คุณพี่ต้องดูที่ที่พันท้ายก่อนนะครับกำคอเรียบๆแล้วก็มีกำคอร่องนิ้วมันก็จะแตกต่างกันตรงตรงนิ้วตรงนี้นะฮะ กำคอร่องนิ้วมันก็จะกระชับหน่อยนะครับเออเรียบๆมันก็จะเลื่อนมือมันก็มันก็สบายสบายขึ้นแล้วกันนะครับคุณพี่ ชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันหมดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นช่วงชัก เจ็ดสิบห้า เซน มียางให้ สอง ชุด ตัวง่ามทำเซฟกันลั่นนะครับ พิเศษวันนี้หุนหวยมีโปรน่าจะถูกที่สุดตั้งแต่ทำมานะครับพี่นะฮะ มันไม่ได้ถูกที่สุดผมแถมนะครับ หุนหวยมันมียางเหลืออยู่นะครับ ทีมงานบอกคือบ่แถมละไอ้เอาจงไว้หาชิแตกยังว่า <laughs> มันบอกกับผมนะครับบอกปันหมู่ปันพวก โอเคนะฮะ เอ่อแล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมือสอดนะครับ มือสอดทรงนี้ไม่มีผลนะครับ ตัววางกล้อง แล้วก็มีตัวมือสอดหลังตรงนะครับ มีตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอื่นมาแทนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังโปรอยู่ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ ถ้าคุณพี่สนใจตัวปืนหนังสติ๊กอยู่นี้คือผมโปรเหลือพันห้าครับตัวนี้นะครับ อันนี้พันห้าร้อยบาท มียางให้สองมีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยมีมีลูกกระสุนให้นะครับ น่าจะประมาณร้อยหกสิบนัด ผมใส่เต็มเลยนะครับพี่หุนหวยนะครับ ไทยเองกอกเองนะครับ ให้ยายทองกอก <laughs> คุณแม่ผมเอง ผมจะแถมยางนะครับ ตามชุดนี้นะฮะ คุณพี่จะได้ยางชุดนี้ตัวแรงนะครับ ตัวสายล่าเลย แล้วก็มียางแถมให้อีกนะครับ มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เอาไว้ละเอาเอาไว้ไล่แล้วกันพี่ บางทีเราไม่อยากไปทรมานมันฮะ รุนแรงเกินเอาไว้ตักเตือน เราก็ใช้ยางชุดนี้ สรุปว่าวันนี้วันที่แปดเดือนมีนาคมนะครับ เมื่อไหร่คุณพี่จะมีปืน <laughs> คนละยางนะ มีนาไม่ใช่มีปืน ผมแถมชุดนี้ให้นะ ถ้าคุณพี่ดูคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้พันห้า พิเศษวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวพันห้าชุดนี้นะครับ ถ้าคุณพี่อยากได้สามระบบเลื่อนฟืบนะครับ สมมติว่าเราเลือกตัวนี้ก่อนนะฮะ เลเซอร์บเกียวเด้อเลเซอร์แยกห้าร้อยนะครับเอ่อสมมติถ้าไม่มีเลเซอร์ก็คือนั่นแหละตัวปืนพันห้านะครับ ถ้าเราเอาท้ายตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถทำสามระบบได้พี่คุณพี่ก็สลับรางนะครับ ตัวนี้นะฮะเห็นไหมตัวรางชุดนี้นะครับ เอารางถอดรางเหล็กออกแล้วก็ใส่รางไม้แทนนะครับ เป็นตัวยิงปลาก็ได้นะพี่ไปดูกัน รางยิงปลานะครับ กว้างอยู่ สี่สิบ เซนนะครับ หนาอยู่หก หกมิลนะครับ มียางแบบนี้นะครับ มียางให้ มียางให้สองชุดนะครับ มีตัวลอกเอ่อท่อนะฮะ มีสาย พี อี นะครับ แปดสิบ แปดสิบ ปอนด์นะครับ ยาวก็ประมาณ สี่สิบ เมตร เออ นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีรางไม้ โอ้ย งามครับพี่น้องนะฮะ มีรางไม้สวยด้วยนะครับแล้วก็ตัวไกปืนเกรดดีสุดแล้วนะครับอันนี้ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสไม่ได้เป็นเหล็กนะครับมี safe บนนะครับสวยดีลงตัวด้วยนะฮะ มีเจียงอนด้วยตรงนี้นะฮะจะมันงอนเอียงนะครับ <laughs> คนละงอนนะครับมีลูกดอกให้นะครับครบหมดมันจะมีลูกดอกยิงปลาให้นะครับวันไหนเบื่อนะครับบ่หิวปลาแล้วฮะแม่บ้านแบบว่าอยากกินหนูนะครับเราถอดปีกตัวนี้ออกพี่ เออไปดูด้านล่างปีกว่าเป็นยังไงบ้างสวยด้วยพี่เห็นไหม มีตัวสแตนเลสนะครับติดด้านล่างนะครับ เอ่อมีตัวปิดด้านข้างให้คุณพี่ถอดปีกตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวขวมตัวนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วมาใส่ตัวปีกยิงหนูแบบนี้นะครับปีกสั้นนะครับ เวลาเรา ยื่น <laughs> เข้าไปในซอกอะไรต่างๆมันจะสะดวกพี่เวลาเป็นเป็นหญ้าเป็นเป็นป่าอะไรต่างๆเงี้ย ตัวปืนยิงหนูนะครับเราเปลี่ยนปีกตรงนี้นะครับเห็นไหมด้านล่างก็สวยด้วยครับพี่นะฮะ ประมาณนี้เปลี่ยนปีกแล้วก็ใส่ยางตัวเดิมนะครับเป็นตัวยิงหนูแล้วก็ลูกดอกก็จะเป็นตัวยาวแบบนี้นะครับถ้าเรายังชอบเลเซอร์แล้วก็ติดเลเซอร์ช่วยหรือว่าจะเล็งตาเปล่าก็ได้พี่ไปดูการยิงกันดีกว่าปะประมาณนี้ผมจะ รีวิวคร่าวๆ <laughs> ฝนตกแล้วครับพี่น้องนะฮะระยะผมยิง อยู่น่าจะประมาณสิบเมตรนิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะถอยหลังไปหน่อยนะครับตัวนั้น จะเป็นตัวไฟแช็กตั้งอยู่นะครับเสียแล้วก็มีตัวด้านล่างนะครับตัวนี้ติด จริงๆผมจะผมมี ตัวเม็ดลำไยอยู่ว่าจะเอามายิงให้ดูนะ ลูกค้าไปเอาไปไล่ได้ไหมนะเม็ดลำไยเยอะมากอะไรประมาณนี้นะฮะพี่ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนะครับ ฝนลิ้นครับพี่น้องนะฮะ ขอตั้งนิดนึงปึ๊บยืดตัวนี้ออกก่อนขยับนิดนึงนะฮะ บอกผู้เดียวเด่นผู้เดียวนี่แหละเออได้ละ ขอตั้งลงปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับแล้วก็จะยิงไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่พี่นะครับถ้าเกิดจะสั่งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ เออไปดูกัน ไปเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ ต้องตั้งตรงนี้ด้วย สงสัยยังไม่ได้กึ่มบ้างนะฮะมือบ่นิ่ง <laughs> นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ ใส่แว่นก่อน มีตัวนี้ตัวนี้นะฮะ ไปเลยนะครับ ส่วนตัวลูกกระสุนนะครับได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่แปดมิลอย่างเงี้ยแปดมิลผมแถมให้กล่องหนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนัดนะครับหรือว่าเราจะใช้ลูกแก้วก็ได้ลูกแก้วสิบสองมิลอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะฮะ เอาลูกแปดมิลเนี่ยลูกแปดมิลมันหาซื้อง่ายนะครับใส่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะฮะเราบีบไว้นะครับคุณพี่ก็ดึงดึงตัวนี้นะครับเอามาสวม เข้าตัวไกแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราลงกับพื้นนะครับ ใช้เท้าเหยียบ ลงไปเลยนะฮะ เนี่ยฮะเปิดเลเซอร์ นะครับสว่างมาก เราเราก็ต้องตั้งเอ่อ ตั้งเลเซอร์ไปที่ลูกปืนให้มันตรงกันนะครับต่อไปแล้วก็ยิงยิงด้วยเลเซอร์นะครับ โอ้โหเรา <laughs> ไม่รู้มันจะได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะ เป้าเล็กมากนะครับ โอ้โห เรียบร้อยหนึ่งนะครับยิงไฟแช็กเล็กมากพี่นะครับแล้วก็ลูกแปดมิลด้วยนะครับใส่อีก เดี๋ยวลองดูกัน มืดพอดีพี่หุนหวยนะครับติดตั้งตั้งนานนะครับ โอ้โห ไฟแช็กนะพี่เล็กมากนะครับระยะยิงผมยิงอยู่ประมาณไม่เก้าเมตรก็อยู่ประมาณสิบเมตรไม่เกินกันก็ระยะก็เหมือนกับที่เราหาอยู่หากินนะครับมันก็ประมาณนี้แหละอย่าเอาไกลไหลนะเดี๋ยวยิงไม่ถูก โอ้โห สามนะครับตัวที่สี่นะครับแล้วลูกกระสุนเนี่ยมันหาซื้อง่ายตามร้านจักรยานนะครับกล่องหนึ่งอยู่ประมาณสักสี่สิบบาทนะครับสามสิบห้าบาทไม่เกินกันเท่านี้แหละร้อยกว่านัดนะครับ แล้วการขึ้นยางนะครับไม่ควรขึ้นทิ้งไว้นานๆเป็นชั่วโมงพี่ว่าเพราะว่าตัวไกปืนตัวยางอะไรต่างมันสงสารมันเหยียบลงนะฮะตึงมาก แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้ให้ดูนะฮะแม่ เอ่อเสร็จแล้วเราก็เอาเลเซอร์อย่างเงี้ยฮะผมไม่ต้องเล็งนะผมผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรามองสองตาอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็เอาตัวเลเซอร์เนี่ยให้มันตรงกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะ โอ้โหนะฮะสี่นัดเปี้ยครับพี่แม่นมากนะครับ ตัวนี้ผ่านไปนะครับ เสร็จแล้วนะฮะคุณพี่ถอดรางชุดนี้ออกตัวนี้พันห้านะถ้าจะเอาเลเซอร์ห้าร้อยบาทนะครับแสดงว่าตัวนี้พันห้าบวกเลเซอร์ก็จะเป็นอยู่ที่สองพันนะครับคุณพี่จะเอาเลเซอร์ไม่เอาเลเซอร์คุณพี่แยกออกก่อนนะครับ เราถอดรางตัวนี้ออกถอดน็อตสามตัวนี้นะครับ เอารางนะครับผมมีรางอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บเออ นะครับนี่ฮะตัวราง เอารางตัวนี้นะครับ เข้ามาต่อเอ่อเอามาสุบบุ้ยสุบนะฮะเอามาสวมนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นปืนยิงปลาแบบนี้ใส่ปีกยิงปลามีลอกสาย พี อี นะครับแบบนี้ มีลูกดอกนะครับ ไปไปเลยนะฮะเดี๋ยวตรวจดูสักนิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้มี safe บนให้นะครับ ยังไม่ได้ test เลยสดๆเลยพี่นะก็ได้จะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ เวลาเรายิงปลาเราไม่ต้องมีมุดน้ำนะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดกดตัวนี้หน่อยนะครับกดตัวนี้ออกเนี่ยมันจะง่ายถ้าถ้าไม่ เนี่ยฮะ มันจะฝืดนะเขาจะกดนิดๆประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้สายสาย พี อี ตัวนี้นะมันจะไม่อันตรายไม่เหมือนกับสาย N สาย N มันจะยืดนะครับเออมันจะยืดเสร็จแล้วตัวนี้นะครับมันมันเป็นสาย พี อี มันจะไม่ยืดนะมันจะได้ไม่อันตรายลูกปืนจะไม่กระเด้งอะไรต่างๆนี่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเสร็จแล้วชุดนี้นะครับ เราถอด ถอดตัวน็อตสี่ตัวผมใช้น็อตสี่ตัวนะครับไม่ได้ใช้สองตัวนะครับไม่ได้ใช้สามตัวนะ สี่โอ้ก็บอกคือเถอะสี่ตัวหนึ่งมันจะแน่นครับพี่ถอดน็อตออกปุ๊บนะครับ ใส่ปีก ใส่ปีกเล็กแบบนี้ครับเห็นไหมใช้น็อตตัวใช้ปีกเล็กนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นยางนะครับโอเค ให้เห็นกัน โอ้โห แบบนี้ฮะ ถ้าเรายังจะชอบเลเซอร์แล้วก็ใช้เลเซอร์แบบนี้ครับ คุณพี่ก็ไปตั้งเอาว่าลูกปืนไปทางไหนแล้วก็ตั้งเลเซอร์ไปตามหรือว่าจะเล็งตาเปล่าก็ง่ายถ้าพูดถึงนะครับ คงจะประมาณนี้แหละฮะเห็นไหม เอ่อผมไม่ได้ไม่รู้ว่าได้ตั้งไว้ไหมนะฮะ นะฮะก็โดนนะพี่หนุ่มซอด <laughs> ซอดนะครับโอเคเราตั้งเลเซอร์เอานะครับนี่ฮะ ก็ง่ายขึ้น มีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับโอเคนะลงตัวดีนะครับ ผมโปรชุดนี้นะครับ ตัวปืนนะครับเอ่อเริ่มต้นก็คือผมอันนี้เป็นตัวท็อปของไม้ประดู่ปกติมันจะมีตัวถูกกว่านี้นะเป็นตัวพันสามพันสามได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พันสามเนี่ยมันจะเป็นไกเนียมนะครับจะไม่เป็นแบบนี้นะเป็นไกเนียมแล้วก็ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวพันห้านะผมผมไม่อยากพูดเยอะก็เลยเอาตัวเนี้ยพันห้าก่อนนะครับเอาตัวดีๆก่อน ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะฮะพี่เป็นตัวเกรดดีที่สุดนะครับตัวไกปืนไม่ต้องสงสัยแล้วค่ายผมทำเป็นทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะพี่ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดนะครับที่ทำมานะครับ มีช่วงชักก็จะยืดเป็นเจ็ดสิบห้าเซนคุณพี่เคยได้แบบนี้ตรงปกไปเลยพี่ มีตัวกำคอเรียบๆแบบนี้นะครับเนี่ยตัวปืนนะครับเสร็จแล้วจะมีกำคอล่องนิ้วแบบนี้ เอ่อมีเป็นแบบนี้ครับมีมือสอดแล้วก็มีเป็นมือสอดหลังตรงแบบนี้นะเดี๋ยวจะมีตัวใหม่เข้ามาแทนแบบนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับก็แล้วแต่จะชอบแบบไหนไปก่อนพันห้า ถ้าคุณพี่จะเอาเป็นตัวสามระบบนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ อุปกรณ์ที่พี่จะได้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้แหละแล้วก็จะมีรางแบบนี้เพิ่มมาหนึ่งรางนะครับมีอยู่สองปีกคุณพี่จะใส่ปีกยิงปลาจะใส่ปีกยิงหนูแบบนี้นะครับสลับเปลี่ยนเอามันจะมีลูกดอกให้นะครับมีลูกดอก ยิงปลาหนึ่งมีลูกดอกยิงหนูหนึ่งครับมียางให้สองชุดนะครับ อันนี้คือ ตัวสามระบบนะครับแล้วก็จะมียางหนังสติ๊กผมแถมให้เลยแบบนี้พี่หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็มีลูกกระสุนให้กล่องนึงครับแบบนี้ ราคาโปรเหลืออยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับก็คือถ้าเราซื้อหนังสติ๊กอย่างเดียวก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับบวกเข้าไปอีก บวกเข้าไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอันนี้คือโปรนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คือเพิ่มพวกชุดยิงปลายิงหนูเข้ามา คุณพี่หากินได้ตลอดปีนะครับพี่ในในตัวท้ายตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วมันเป็นงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เป็นงานดัดแปลงนะครับพี่แล้วมันเสริมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย งานดัดแปลงคือถ้าคุณพี่จะเอาเป็นสองระบบโดยปกติปืนทั่วๆไปไม่ได้เผานะพี่แต่พูดให้ฟังว่ามันจะไม่ดีสักอย่างนะไม่ลงตัวสักอย่างนะฮะพี่ถามเขาเลยนะครับ มันจะหนังสติ๊กก็ไม่หนังกระติกนะฮะจะยิงปลามันก็ไปยิงปลานะครับแล้วที่ยิงหนูนี่ก็ไม่ค่อยมีผมเป็นเจ้าแรกที่ทำตัวนี้อยู่คุณพี่ลองดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ลงตัวนะครับคุณพี่ต้องเปลี่ยนรางแบบที่ผมทำนะครับมันจะลงตัวทั้งหมดเลยถ้าจะยิงปลามันก็จะเหมือนกับยิงปลาทั่วๆไปแบบที่ตัวดีๆเขาเลยครับแล้วงานละเอียดมากพี่ตัวปีกตัวแรงต่างนะครับแล้วรางไม้เราสวยด้วยตรงด้วยนะครับไกปืนตัวสแตนเลส safe บนมี safe นะครับ safe คืออะไรนะครับไม่เคยยิงเลยก็คือกดตัวนี้นะครับ นะฮะกดตัวนี้ขึ้นกดตัวนี้นะครับเวลาเราขึ้นตัวไม้ต่างๆมันจะกดไม่ได้พี่มันมีตัวกัน กันตัวไกปืนเนี่ยนะกันตัวมันจะลั่นเราต้องกดลง อย่างนี้นะฮะกด ไกปืนนะครับ ตัวนี้ก็ตัวสแตนเลสนะครับแล้วชุดนี้ก็สวยด้วยครับเห็นไหมฮะ งานละเอียดมากครับ ถือว่าดิบก็ลงตัวดีนะครับ ปีนี้ผมเหลือปลายไว้ยี่เอ่อเหลือปลายไม่โทษทีนะฮะสามสิบเซนเลยพี่ตัวปลายตรงนี้นะครับ ตัวส่งตัวนี้มีผลก็คือเวลาส่งลูกมันจะไม่ ลูกมันจะไม่ไม่สะบัดนะครับ ไม่ตีลังกาแล้วกันลูกมันจะตรง ถึงแม้จะไม่ใช้สาย พี อี มัดก้นนะครับ ลูกก็ยังวิ่งตรงอยู่เนี่ย ผมเพิ่งจะรู้โอ้มันจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะก็เลย ตัดสินใจเอาแบบนี้เลย เหลือปลายยาวๆนะครับ ช่วงชักแรงอยู่ที่ยาง ผมจะให้ยางที่สองให้สองเส้น เส้นหนึ่งก็เอาอยู่ครับ ถ้าคุณพี่จะยิงยิงตามบ่อตามคลองต่างๆใส่เส้นเดียวก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะหากินตามแม่น้ำต่างๆที่มันเอ้ยมันยิงประมาณสี่สิบเมตรนะฮะประมาณนี้สามสิบเมตรต่างๆยิงประมาณนู้นเลย คุณพี่ก็ใส่สองเส้นก็ได้ครับพี่ หรือบางคนก็ไปติด roller เพิ่มเติมเออนะฮะ ผมโปรนะครับ คุณพี่จะเอาปืนยิงปลาอย่างเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ มีตัวท้ายนะครับ มีชุดรางยิงปลานะครับ มีรอก มีสาย พี อี มีลูกดอกให้นะครับ แล้วก็ผมก็จะให้ร่วมตัวนี้ไปด้วยครับพี่ ให้ตัวปีกยิงหนูไปด้วยครับ เพราะว่ามันติดมาด้วยกัน มียางเพิ่มเติมให้นะครับ มีลูกดุเอ่อ โอ้ย มีลูกดอกยิงหนูให้ด้วยนะฮะยานผู้ใดเบาดูเบาผู้เดียว ก็คือตัวยิงปลายิงหนูนะครับ ลดให้พันเก้า ถ้าคุณพี่จะเอาหนังสติ๊กนะครับ อย่างเดียวนะครับ ก็คือพันห้า เลเซอร์แยกนะครับ เลเซอร์แยกอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้นะครับ เนี่ย มองเห็นกลางวันกลางคืนนะครับพี่นะครับ เพราะว่าแสงมันสีเขียวมันจะตัดกับแสงพระอาทิตย์จะไม่เหมือนกับแสงพระอาทิตย์นะ ถ้าเราใช้สีแดงมันจะเหมือนกันนะครับ สรุปว่าก็คือนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมเรื่องเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมติดเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้นะครับ ประมาณนี้แหละนะฮะลายมือ <laughs> ปฐมนะฮะศูนย์หกห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้าครับ หรือว่าจะใช้เบอร์ไลน์เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์เก้าสองห้าสองสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ประมาณนี้ สั่งปุ๊บส่งวันต่อวันนะครับของผมนะครับ ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้จะรีวิวสักเท่าไหร่นะครับ ผมอยู่มาสักอาทิตย์หนึ่งรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าเก่าเยอะมาก ลูกค้าที่ที่เขาซื้อไปแล้วนะครับ เหมือนเขาสั่งสั่งวันนี้ไปแล้วนะครับ เขาสั่งไปทดสอบก่อนนะ มันจะโกงมันจะส่งจริงไหมนะฮะ เสร็จแล้วก็จะส่งไปก่อนนะครับ พอพองานไปถึงบ้านโอเคงานผ่านงานหาอยู่หากินได้เขาก็สั่งเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดเป็นลูกน้องนะเป็นคนในโรงงานเดียวกันอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมีลูกค้าต่อเนื่องเยอะมากนะครับ แสดงว่างานเนี่ยนะผ่านนะครับ สวยมากครับนะฮะเรียกผมช่างล่าก็ได้นะครับ ผมใช้ช่อง YouTube อยู่สองช่องนะฮะเป็นช่องเอ่อช่างล่าช่างคำก็คือเป็นคนเดียวกันนะครับ ลูกค้าผมทำไมเห็นอยู่สองช่องผมจะลงกันไว้นะพี่เผื่อมันบิน <laughs> นะก็ต้องลงไว้ไว้เผื่อไว้หน่อยนะแล้วก็ยังมีชูเอ่อมีในเพจอีกสองเพจนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ตัวยิงหนูโละแล้วนะครับเหลืออยู่เอ่อผมทำโละเหลืออยู่เก้าร้อยบาทพี่นะฮะจาก พันสามพันสี่อะไรต่างๆพันสองก็ไม่ละเหลือเก้าร้อยนะครับไกปืนตัวเดียวกันนะครับ มีลูกดอกยาวให้แบบนี้พร้อมยิงให้นะครับ ก็เหลือเก้าร้อยเป็นตัวพวกนี้จะเป็นหนูสั่นเอ่อสั่นต่อนะครับแล้วเป็นพวกงานดูดป่าอะไรต่างๆก็จะใช้ตัวสั้นยิงมือเดียวอะไรประมาณนี้ นะฮะตัวงานเห็นไหมครับ ชุดนี้คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราออเดอร์เราส่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไม้ขี้เหล็กนะ ไม้ขี้เหล็กก็สวยไปอีกแบบนะครับ ไม้ขี้เหล็กมันจะออกเป็นดำๆ ไปดูกัน ไม้ขี้เหล็กราคาเดียวกันแต่ไม้ขี้เหล็กผมจะมีทรงเป็นกำคอร่องนิ้วอย่างเดียวนะครับ ทรงอื่นไม่มีทำไม่ทันพี่เท่านี้ก็ประกอบไม่ทันแล้วนะครับมีทรงนี้อันนี้ก็เป็นตัวไม้ขี้เหล็กนะครับฝากกดติดตามด้วยพี่ที่สำคัญสุดนะครับถ้าดูอยู่นะฮะสำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวผมจะมีช่วงโปรอะไรผมอยู่มีช่วงแจกอยู่มีหลายตัวนะครับคุณพี่ก็จะได้เห็นด้วยนะฮะ นะประมาณนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดล่างนะครับเราประกอบอยู่ ตัวนี้ก็เป็นตัวยิงปลาถ้าเกิดเราทำเป็นมือสอดก็สวยไปอีกแบบนะครับพี่ มือสอดมันจะลงตัวมากพี่มือสอดตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ มือสอดถ้าทำยิงปลาสวยมากครับ เป็นทรงนี้มันดูแบบ ดูดีอ่ะ ปืนยิงปลากับยิงหนูถ้าเกิดจะเอาครบพร้อมยิงนะครับก็คือราคาอยู่พันเก้านะครับ ถ้าจะเอาสามระบบเลยก็มีชุดหนังสติ๊กเพิ่มมามันก็จะเป็นอยู่ที่สองพันเก้าอันเดียวกัน ถ้าเราจะยิงนกอย่างเดียวเป็นตัวสไลด์นะฮะก็คือราคาอยู่พันห้า คุณพี่ลองดูดีๆเรื่องราคานะครับเลเซอร์แยกนะครับเลเซอร์ห้าร้อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะโทรมาจะถามอะไรอะไรนะคุณพี่ลองดูดูรายละเอียดที่ผมรีวิวนิดนึงส่วนโปรทวงผมด้วยนะครับถ้าลูกค้าเป็นดูคลิปอื่นจะไม่ได้นะครับก็บอกว่าดูคลิปวันนี้วันที่แปดนะครับไม่ได้เขียนวันที่ไว้ ผมแถมยางให้นะครับแล้วก็จะมียางแบบนี้ให้นะครับแถมตัวยางไล่ให้ด้วยนะครับยางแพงนะครับพี่ซื้อเป็นร้อยนะครับชุดหนึ่ง เนี่ยยิ่งตัวนี้ยิ่งตัวดีเลยแต่ผมแถมให้นะครับไปดูบรรยากาศไหมที่บ้านนะครับ เขาจัดส่งก็เป็นยังไงบ้างส่งจริงนะครับพี่นะฮะบรรยากาศ ตรงนี้เป็นเป็นที่ที่แพ็คของนะครับพี่ ส่งเห็นไหมฮะอันนี้ตัวกล่องนะครับกล่องแพ็ครอรอลูกค้า ส่งทุกวันครับ นะฮะอันนี้ยางที่ผมจะแถมให้ไหมฮะผมมีนะฮะยางตัวนี้ลูกน้องเขาถอดออกมาพี่ เราจะทำอะไรได้บ้างเอาแถมมาเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับอันนี้ตัวยางจริงนะครับตัวนี้ตัวเลเซอร์ครับ ตัวนี้เลเซอร์ถ้าจะเอาเพิ่มก็คือห้าร้อยบาท ลูกค้าที่มีตัวปืนหนังสติ๊กผมอยู่แล้วนะครับก็ซื้อชุดยิงปลาเพิ่มพันห้าครับก็คือมีพวกรางมีอุปกรณ์พวกนี้มีออเดอร์แล้วนะครับที่จะส่งอยู่ช่วงเย็นมานะครับเวลาผมรับลูกค้าปุ๊บผมก็จะเอามาไล่เรียงแบบนี้นะเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปแต่ละตัวลงเพราะฉะนั้นงานมันจะตรงปกครับเดี๋ยวก็จะมีคุณพี่เขามาแพ็คช่วยแพ็ค จะไล่เราก็ใช้ลูกเหล็กเอ้ยจะล่าจะใช้ลูกเหล็กครับถ้าจะไล่เราก็ใช้ลูกแก้วครับเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูงานยิงปลาไม่ในบ้านนะครับ ไปดูเป้ายิงไปหน่อยนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างผมยิงไปสี่นัดนะครับ เป็นไงบ้างก็อยู่ที่เราตั้งเลเซอร์นะผมก็มองมันมันไกลด้วยนะครับพี่เดี๋ยวตั้งซูมหน่อย ฟืบโอเคเนี่ยฮะ เป้าแรกเป้าที่สองนะครับเป้าที่สามเข้าเข้ากลางเลยพี่นะครับเป้านี้ก็ก็ถือว่ากลางเหมือนกันลูกดอกนะครับลูกดอกเข้ากลางเป๊ะเลยครับปืนยิงปลามั่นใจมากพี่ปืนยิงปลาออกออกลงตัวมากนะฮะ ลงตัวมาก ยิงไม่ต้องใช้สาย พี อี ลูกก็ไม่กระโดดด้วยนะครับลูกตรงเป๊ะๆปักทุกลูกนะครับโดยปกติสมัยเดิมผมเคยยิงทำไมลูกมันตีลังกาผมก็ไม่รู้นะ มันเป็นเพราะว่าตัวปลายต้องเหลือปลายเยอะๆนะครับสำคัญมากเวลาพี่ทำปืนนะครับอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเราทำกุดุดนะครับไม่ไม่ต้องมีปลายหรือลูกปืนจะตีงกาเพราะแรงส่งมันนะครับแรงส่งเยอะนะครับ เห็นไหมฮะตัว ระหว่างปืนสั้นกับปืน sniper ยาวๆแรงต่ำจะสู้ปืน sniper ไม่ได้ยาวๆมันจะส่งลูกได้ตรงอย่างเช่นยิง สองสาม กิโลต่างๆอย่างนั้นนะประมาณนั้นมันจะต้องยาวไว้ก่อนนะครับ ส่งวันต่อวันนะครับคุณพี่สั่งปุ๊บส่งเลยผมจะเคลียร์วันต่อวันนะครับถ้าคุณพี่สั่งงานที่ผมมีเลยอย่างเงี้ยเนี่ยตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับมะเกลือจะแพงกว่าสองร้อยนะครับมะเกลือไปดูมะเกลือกัน อันนี้เป็นไม้มะเกลือ มะเกลือจะเป็นคนละช่างกันนะครับให้ทำนะครับทรงนี้มะเกลือจะมีกำคอล่องนิ้วนะครับแล้วก็มีกำคอเรียบๆก็มี ก็ประกอบไปส่งไปนะครับอย่างเงี้ยมะเกลือมันก็จะออกดำๆหน่อย เสร็จแล้วก็มีมะลินะครับ มะลิผมโปรอยู่ เอ่อสามพันห้านะครับถ้าจะดูถ้าจะ ถ้ามีทุนหน่อยก็จะเอาสวยหน่อยคุณพี่ก็เล่นไม้มะลิมะลิก็แถมเลเซอร์ด้วยนะครับตัวปืนหนังสติ๊กเดียวก็คืออยู่ที่สามพันห้านะครับมะลิสวยสุดแล้วนะครับมะลิตัวนี้เป็นตัว ลายเป็นลาวาด้วยพี่นะครับ เป็นลาวาสวยด้วยนะครับ แล้วมีสวยเยอะด้วยนะพี่นี่ยังไม่ได้ปัดฝุ่นมันเห็นมันลายมัน นะครับสวย สวยสุดแล้วนะครับ ตัวปืนอยู่สามพันห้านะครับ ตัวปืนหนังสติ๊ก ไปดูบรรยากาศปะ ตัวง่ามครับจะต้องถอดออกมาทำ safe กันลั่นนะครับไม่ง่ายนะพี่ถ้าพี่จะทำเองคุณพี่จะต้องถอดถอดแยกออกมาเจียอะไรต่างๆถ้าไม่ทำ safe นะมันมันจะรูดลั่นได้พี่มันจะอันตรายนะครับจะต้องถอดมาแบบนี้ตัวง่ามต้องใช้เวลานะครับอย่างเงี้ย นะตัวชุดนี้นะครับตรงนี้ เห็นไหมต้องไปเดือยมันมีที่เก็บสปริงด้วยนะพี่คิดได้ยังไงไม่รู้พนักงานเราต้องมาลบเหลี่ยมลบมุมอีกนะครับบรรยากาศถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่แปดครับเดือนมีนานะครับพี่ตัวเหล็กนะครับตัวกระดาษทราย ไปดูหลังบ้านไหมพี่บรรยากาศ จึ๊บจึ๊บจึ๊บไปนี่ดีกว่า มีปืนยิงหนูโดยเฉพาะก็มีนะครับโปรพันห้าเป็นตัวยาวเลยครับยิงหนูอย่างเดียวไม่ยิงอย่างอื่น <laughs> ใช้ลูกดอกยาวส่วนชุดนี้ก็คือชุดตัวสามระบบนะครับเวลาลูกลูกค้าสั่งเนี่ยนะฮะก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปประกอบนะครับทำยิงนกยิงอะไรก็ได้นะครับนี่ใส่ตัวนี้ให้ก่อน ทำตัวยิงหนูไว้นะครับแบบนี้นะครับแล้วด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านนี้ก็เป็นตัวยิงปลานะครับ จริงๆก็เป็นท้ายเดียวกันนั่นแหละนะฮะแต่ว่าเราแค่เราเปลี่ยนปีกว่าเราจะเอาเป็นปีกตัวไหนนะครับที่ผมถ่ายให้ดูก็คือเรามีสินค้าพร้อมส่งนะครับไม่ต้องสั่งทำถ้าคุณพี่ไปสั่งทำนะครับบางเจ้าเนี่ยเขาอยู่หลายเดือนนะครับพี่สองเดือนสามเดือนนะครับบางเจ้านี่ข้ามปีเลยก็อันนั้นก็ เขาอาจจะเรื่องเรื่องพนักงานเขาน้อยนะฮะแต่ว่าเขาขายดีก็แล้วกันไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ของผมก็คือของผมก็ขายดีนะครับพี่นะแต่ว่าเรามีทีมงานทำเรามีทำเอ่อเรามีทีมงานเยอะนะครับ อย่างเช่นคนแพ็คก็แพ็คเลยคนประกอบคนอะไรต่างๆนะครับก็คือเราส่งได้เร็วนะครับลูกค้าเยอะแต่เราส่งได้ทันแค่นั้นแหละพี่ต่างกันเขาเขาก็ขายดีนะแต่ว่าเขาผลิตไม่ทันมันก็จะช้ามันก็เลยต้องมีงานแบบสั่งทำต้องมีออเดอร์อะไรต่างๆเท่านั้นเองนะครับ โอเคฝากด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราคาด้วยนะครับพี่ไปได้ผมไปได้เท่านั้นเองนะครับเท่านั้น ขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วครับติดต่อเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้อีกเพิ่มเติมให้นะครับแคปหน้าจอใช้สามนิ้วรูดหน้าจอลงมาฟึบนะครับเท่านั้นแหละขอบพระคุณครับ